ก็กราบสวัสดีครับคุณดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's นะครับภาคสองนะครับทุกคน <coughs> ตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสองนะครับในคืนที่สองนะครับทุกคน โอ้โหบอกว่า งานนี้แจ่มมากเลยทุกคนออกมากันไวมากนะครับในโอ้โหช่องลมเลยทุกคนได้ยินเสียงกึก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 ไหมครับ ผมจะบอกว่านี่ภาภาคที่สองนะครับทุกคนมันจะมีให้ไขลานนะครับนี่ไงทุกคน ต้องรีบไขลานตลอดนะครับ ถ้าทุกคนไม่ไขลานนะครับ ตัวที่ชื่อว่าพาร์ทเพจก็จะมานะครับทุกคน แล้วก็ในภาคที่สองนะครับภาคสองนะครับทุกคนมันก็จะมีหน้ากากให้เราสวมใส่นะครับทุกคน เจ๋งเป้งไปสุดๆ Amazing อ่ะ เอ้ย ตอนนี้ผมลนนะครับ ไขลานอย่างเดียวครับ เบ๊บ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 โอเค อือหือ ผมได้ยินเหมือนมีคนมาตรงช่องโอ้โห ไอ้เจ้าเจ้าหมีมาทุกคนผมไม่กลัวครับ มันคง jump scare อะไรเราไม่ได้ เราต้องแบบ ไขลานตลอดนะครับ อุ้ยเชี่ย หืม โอ้ไปแล้วครับทุกคน เหมือนมีมาในช่องลมนะครับ เสียงเหมือนมาช่องลมนะครับ <coughs> ในภาคสองนะครับแบตเตอรี่นะครับอยู่ซ้ายบนนะครับทุกคน ซ้ายมุมบนนะครับ คงไม่มีนะครับไม่มีนะ โอเคช่วยกันดูนะครับทุกคนไขลานต่อครับ โอเคครับซ้ายขวามีเปล่าไม่มีนะครับ อุ้ย ทุกคน ฟ็อกซี่มาครับทุกคน ฟ็อกซี่มาได้ยังไงปึ๊บ ฟ็อกซี่ไปแล้วครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วขนาดโอ้โหตอนนี้ตีสามนะโอ้โหบอลลูนบอยครับทุกคน บอลลูนบอยเขาได้ <laughs> ชุบแหวบ ไม่กล้าไม่กล้าจะเปิดออกไปทุกคนเสียว ปึ๊บ บอลลูนบอยเอ้ยบอลลูนบอยอย่าเพิ่งมานะเพื่อน ยังไม่มีนะยังไม่มีนะอุ้ยเชียทุกคนโอ้โห หมาสองตัวเลย เชียทุกคนคืนที่สองอะเล่นผมจะแย่แล้วนะครับ มาไหมมีไหม มีไหม มีไหม มีมีไหม โอ้โหไกลขึ้นทุกทีฟ็อกซี่ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้ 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 my god อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะใจเย็นนะครับใจเย็น <laughs> มึงไม่ไปว่ะมันไม่มันไม่ยอมไปจริงๆว่ะทุกคน โอ้ ฮัลโหล เสียงบอลลูนบอยนะครับทุกคน เสียงบอลลูนบอยนะครับฮัลโหล ฮัลโหลว่าไงเพื่อนตีสี่ครับทุกคนโอ้โห ทุกคนได้ยินเหมือนมาในช่องลมเลยครับทุกคน ให้ อือหือปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ โอ้โหไม่ยอมไปด้วยตัวนี้ดื้อดึงจริงๆเฮ้ยชุบ แหวบชแวบชแวบ มาดิครับมามาดิครับ ไขร้านนะไขร้านทุกคนเอ้ยชแวบอือหือรีบสวมหน้ากากทุกคน ไว้ใจไม่ได้โอ้โห ไปครับเจ้าหมีมาต่อ อือหือ โอ้โหแป๊บเดียวมาหากูใกล้แล้วไขร้านครับชูเฮ้ยชุบแวบ ไปยังไปยังเจ้าหมีโอ้โห ถือไม้มาด้วยนะครับ ตัวละครหลักนะครับเจ้าหมีแฟตแบร์นะครับ เฮ้ยชวบ ชวบอุ้ยเชี่ยโอ้โห เฮียตกใจตกใจ ทุกคนตกใจไปแล้วครับ โอเคเราสวมหน้ากากมันไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับทุกคนโอ้โหไอเป็ดนะครับ ไอชิก้านะครับชิก้ามาประตูมาช่องลมซ้ายนะครับทุกคนชิก้ามาซ้ายนะครับนี่ครับ แต่ตอนนี้มันยังคานมาไม่ถึงไง ยังนะครับ ขายร้านอย่างเดียวครับตอนนี้ ยังไม่มี ตีห้าแล้วทุกคน ใกล้จะถึงความชนะนะครับ พลังแบตเรายังเหลือสามขีดนะครับ บอลลูนบอยเสียงหัวเราะมือนี่กวนสตีนมาก อย่างครับหกโมงดิ ติงติงติงเร็ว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  โอ้โหไขร้านนะครับ ไม่มี ติงติงเย้ เย้ โอ้โหทุกคนโอ้โห โคตรหลอนนะทุกคน โอ้ มาต่อนะครับมาต่อกันในค่ำคืนนะครับต่อไปนะครับ นี่นะ โอ้ my god นี่มันเป็นเนื้อหานะครับ เจ้า Five Nights at Freddy's นะครับของเรา อืม อุ้ยอันนี้กระต่ายนี่ว่ะ โอ้ my god yeah เนี่ยครับคืนที่สามนะครับโอ้โหค่ำคืนนี้ เชี่ย ค่ำคืนที่สองผ่านไปค่ำคืนที่สามต่อมา โอ้ my god โอ้เฮ้ยใครโทรมาวะ ใครโทรมารับซะหน่อย
Uh, hello, hello.
เฮ้ย
Uh, see, I told you you wouldn't have any problems. Did, uh, Foxy ever appear in the hallway?
เออ เข้าใจ นะครับไขลานก่อนนะครับ
Probably not. I was just curious.
ไขลาน ห้องที่สิบเอ็ดนะครับทุกคน
Uh, like I said, he was always my favorite. Uh, they tried to remake Foxy, you know.
เหมือน รู้สึกว่า ไขลานจะลดไว
Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove
มากขึ้นนะครับ โอ้ยมีหมาหอนด้วยเว้ย โอ เคโอ้โหฟ็อก
uh, to keep the toddlers entertained, you know.
ซี่มาแล้วทุกคน
But kids these days just can't keep their hands to themselves.
เที่ยง คืนฟ็อกซี่มา
The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
ผมจะ เหลือเชื่อทุกคน โอ้โห เที่ยงคืนฟ็อกซี่ มานะครับ
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of
โอ้ my god
take-apart, put-back-together attraction. Now he's just a mess of parts.
ผมว่า ในค่ำคืนนี้ผม
I think the employees refer to him as just
ว่าจะโดน jump scare
the Mangle.
แน่ๆ
Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
แต่ผมจะ พยายามเล่น สุดฝีมือครับทุกคนเป็นกำลังใจ ให้ผมหน่อยนะครับ
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
ไม่ โดนหรอก ไม่โดน
I can personally assure you
<coughs> เราต้องไม่โดน เราต้องไม่โดน
that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
คือมึงหยุดพูดก่อนเลยปะ กูรู้เข้าใจแล้วเจ้านาย
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
เจ้านาย เข้าใจแล้ว ไม่ต้องโทรมาแล้วมึง
Uh, our guard during the day has reported
หุบปาก
nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
อือหื
Okay, well, anyway, hang in there, and I'll talk with you tomorrow.
อฟ็อกซี่ มานะครับทุกคนฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่แม่งเล่นจะจ้องงานผมครับตอนนี้ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งที่แสนช้านะครับแล้วก็แม่งมากันไวขึ้นนะครับเก็บพลังงานไว้นะทุกคนอย่าเพิ่งใช้กันมั่วตัวไปแล้วฟ็อกซี่ไปแล้วโอ้โหไขลานไขลานไขลานนะครับอือหือเอาแล้วเอาแล้วเสียงอย่างนี้ <coughs> เสียงอย่างนี้อือหือฟ็อกซี่ฟ็อกซี่มาอือหือโอ้โหเหมือนทุกคนนะครับได้ยินเหมือนจะมาในช่องลมนะครับโอ้โหเฮียชิบหายนะครับค่ำคืนที่สามนะครับเป็นเจ้ากระต่ายนะครับที่อะไรโอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำมาซะแล้วไปแล้วครับมาไวไปไวครับไขลานต่อนะครับผมจะบอกว่าตัวที่ถ้าไม่ไขลานนะครับตัวนี้สามารถกระชากหน้ากากออกได้นะครับทุกคนมันฉลาดนะครับ <laughs> ตัวนี้ฮัลโหลเออเฮ้ยเฮ้ยตัวโอ้โหมึงมาได้ทุกที่ทุกทางเนาะโอ้โหเจ้าบันนี่ตีสองนะครับทุกคนตีสองที่ทำงานแบบยากลำบากนะครับก่อกวนจัดเลยโอ้โหโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไปซะมึง Hi บอลลูนบอยนะครับส่งเสียงรบกวนไงครับทุกคน ผมพยายามตั้งใจเล่นสุดฝีมือครับตอนนี้เราต้องผ่านกันไปให้ได้นะครับในค่ำคืนที่สามนะครับทุกคน <gasps> ไม่มีครับอุ้ย เชีย เชียแล้ว หวังว่าจะไม่มีนะครับ โอ้โล่งนะครับสบาย โอ้โหเจ้าบันนี่เจ้าฟ็อกซี่อยู่ต่อหน้าต่อตาผมเลย อือหือ อือหือไปแล้วนะบันนี่ แปะแปะแปะ ขายร้านอย่างเดียวครับ ขายร้านนะ ไปกันหมดแล้วครับ มาต่อมามาดิมาดิตีสามแล้วทุกคน โอ้ ตีสามเองเหรอ ตัวอะไรมาในช่องระบายอากาศ ตัวอะไรวะ โอ้โห เจ้า ชิก้านะครับ ฮัลโหล เจ้าชิก้ามาโอ้โห ฟ็อกซี่มาบ่อยจัดทุกคน อือหือโอ้โหเชี่ย โอ้พระเจ้า นี่ขนาดตีสามมึงเล่นกูขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ my god อือหือ เออเชื่ออือหือ โอเคเหมือนมีคนมาในท่อนะครับทุกคน เฟรดดี้ตัวไหนมาในท่อ เชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วรีบรีบพับหน้าจอให้ไวครับเปิดแล้วปิด เปิดแล้วปิด เปิดแล้วปิดครับ ชวบ เปิดแล้วปิดครับ มาโอ้โห โคตรไวครับ คงไม่มีอะไรแล้วครับทุกคน ไขลานนะครับทุกคนไขลานต่อ โอเคซ้ายขวา ไม่มี ตอนนี้ตีสี่แล้วครับทุกคนโอ้โหบอลลูนบอยชิก้านะครับมาในช่องลมสองข้างเลยเชีย What What ยังมาไม่ถึงครับอีกห่างไกล โอ้โหฟ็อกซี่ อือหือ โอ้ my god ตอนนี้พลังงานของเราครับใช้ไปหนึ่งขีดนะครับทุกคน ตอนนี้ตีห้าแล้วทุกคน โอ้ my god มามาต่อนะครับทุกคน เราไม่มีความกลัวนะครับ มาดูกัน อุ๊ยชวบไข่ลาน เฮ้ย ไปกันหมดแล้วทุกคนตอนนี้ โอ้โห ไปกันหมดที่ไหนล่ะ ชิก้า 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 อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ชิก้า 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 โอ้โห ร้านนี้ก็หมดไวแท้ โอ้โห เจ้าบันนี่ บันนี่ บันนี่
ได้ไปแล้วนะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะครับ โอ้โห เจ้าบันนี่ เชีย ครับ มาต่อนะครับ เมื่อไหร่จะหกโมง เมื่อไหร่จะหกโมงก่อน ไม่ต้องมาให้เจ้าบอลลูนบอย ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้กายหน่อยนะครับทุกคน ยาฮู หกโมงนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ ชิวๆเลยครับน้องๆ เอาอะไรอีกแล้วครับ ในค่ำคืนนะครับที่สี่นะครับ มีเจ้าหมีตัวเหลืองๆนะครับ เพิ่มตัวละครมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็นชิก้านะครับ ชิก้า แล้วก็บันนี่ โอ้โห my god จะชนะไหม ใน ในคืนที่สี่ของน้องกายนะครับ เอา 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 ฟุบ เชี่ยอะไรเนี่ย อื้อหือ คืนที่สี่เที่ยงคืน กับร้านพิซซ่า ขอถามหน่อยเหอะ แหมจ้างใครได้นานขนาดนี้ไหม โอ้ ไม่รับแล้วกัน
Oh, hello.
โอ้ โห
Uh, hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
พูดอีก แล้วพูดมากอีกแล้วมึง
Okay, so uh, just to update you,
โอเคโอเค โอเค
uh, there's been somewhat of an investigation going on.
เข้าใจ โอ้โห ทุกคนเห็นไอ้หัวห้อยๆ ลงมาไหม
Uh, we may end up having to close for a few days.
เที่ยง คืนเล่นผมแล้วตอนนี้
I don't know.
อื้อหือ นี่ไง
Uh, I want to emphasize, though, that it's really just a precaution.
อยู่ห้องไขลานนะครับทุกคน เฟรดดี้ตัว นี้
Uh, Fazbear Entertainment denies any wrongdoing.
ชื่ออะไร ไม่รู้นะครับ
These things happen sometimes.
โอ้ my god
Um, it'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted.
หวัง ว่านะครับ จะไม่ jump scare นะ
Uh, just as a side note, though, uh, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
โอ้โห เปิด มาคืนที่สี่ก็ต้อง ไขลานอย่างรวดเร็วเลยครับ ทุกคนลานนี่
Uh, someone may have tampered with their facial recognition systems.
ลดไปไวมากครับ
We're not sure. But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff.
อือหือไปแล้วครับตัวนั้น หายไปไหนก่อน
Uh, they interact with the kids just fine, but when they encounter an adult, they just
ตอนนี้ครับรออยู่นี่นี่ครับ บอลลูนบอยได้ออกแล้วทุกคน
stare. Uh, anyway, hang tight. It will all pass. Good night.
แป๊บ แป๊บนึงนะครับ ไขร้านอย่างเดียวครับ โอ้โห ฟ็อกซี่มาไวครับทุกคน อื้อหือ ร้านรถมาอย่างไวด้วยครับทุกคน ตอนนี้ ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งครับ จะเอาชีวิตรอดกันได้ไหม อึ๊บ อื้อหือ เปิดปิดพับหน้าจอให้ไวครับทุกคน ปุ๊บ ไปนะไม่มีแล้ว หวังว่า หวังว่าจะไม่มีอะไรนะครับ ฮัลโหลครับ เอาเลยครับ เสียงนี้มันมาแล้วครับ เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วทุกคน โอ้โห เชี่ยอะไรอ่ะ ทุกคนเหมือนมีคน <laughs> มาต้นท่อ ท่อ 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 ท่อนี้นะครับ ท่อลมนะครับ หวังว่าจะยังไม่มีนะ แต่ได้ยินเสียงกึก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 มาเลยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ แป๊บ ขวา ขวาคงไม่มีแล้ว ไขร้านก่อนนะครับ อึ๊บฟุบ อือหือ มาเลยครับ กายฉัน โอ้โห ทุกคน ได้ยินเสียงเหมือนจะมีคน โอ้โห ตัวนี้ อื้อหือ ฮัลโหลครับ ตีสองนะครับ สวัสดี คนที่ยังไม่นอนกันนะครับ ตีสองนะครับ โอ้โห ฟ็อกซี่ โอ้ย เชี่ยแล้วไง เชี่ยทุกคน เชี่ยเลย ตะกี้ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างทุกคน ไขร้านเร็วเร็วเร็ว เออคือ เออ อืม ต้องอย่างนี้ อืม คงไม่มี โอ้โห มาต่อหน้าต่อตานะครับทุกคน ตะกี้มันอยู่ในท่อนะครับ เอาใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากากนะครับ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห บันนี่หายไปนับหนึ่งตัว เอาชิบหายตัวอะไรอยู่ในท่อ ตอนนี้ครับ โดนปั่นประสาทนะครับ <laughs> เอ้ย ชแวบ ไม่มีนะครับ โอ้โห ตัวเดิมนะครับ หลอกเก่งเหมือนกับผีเลยครับ ตีสามนะครับ อุ้ย เชี่ย ได้ยินเสียงนี้แล้วรีบ รีบนะครับ เสียงเหมือนหมาเลย เร็วๆครับ ไขร้าน ไขร้าน เร็วๆ เฮ้ย ชแวบ แวบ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 แววแงวแงวแงว โอ้โห ชิก้า ชิก้าออกมาตอนไหน ชิก้าออกมาตอนไหนครับ ชิก้าไม่อยู่แล้ว ไขร้านต่อ ฮัลโหลครับ สวัสดี เจ้าบอลลูนบอย ไข ไขต่อไม่รอเลยครับ จังหวะนี้ ชวบแวบ ไม่มีนะครับ ทุกคนช่วยกันดูนะครับ ปึ๊บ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  ฟ็อกซี่ยังอยู่ข้างหน้าของเราแล้ว ปึ๊บ <laughs> เนี่ย ไม่มีนะครับ อุ้ย โอ้โห นี่คืนที่สี่ใช้พลังงานไป โอ้โห สามขีดแล้ว โอ้โห มาไม่บอกไม่กล่าวกันเลย เฮ้ย นะครับ นะครับมานะครับ ตีสี่เลยนะครับทุกคน โอ้โหเจ้าบันนี่ เจ้าบันนี่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงนะครับ มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลยครับ อื้อหือ นะครับทุกคน อื้อหือไม่มีนะครับ ไปครับไขลานกันต่อ โอ้ยทุกคนเหมือนได้ยินเสียงขึ้นท่อนะครับ ชวบ เพื่อความปลอดภัย หน้ากากเราก็รัดรัดรูป รัดรูปกันซะด้วย นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe โอ้โหเต็มๆหน้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กายทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าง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  ตีห้าแล้วครับทุกคน ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ภารกิจเราต้องสำเร็จทุกคน ตีห้าแล้วครับ ภารกิจสำเร็จสิ สำเร็จนะทุกคนได้โปรด สำเร็จเถิด ยาฮู ทุกคนในที่สุดก็สำเร็จแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ก็โปรดรับชมติดตามผลงานต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you ครับทุกคนเจอกันกับ Five Nights at Freddy's ภาคสามนะครับจุ๊บจุ๊บ เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันดีๆด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเย้เพื่อน